มาดูเรื่องอีกเรื่องหนึ่งผมไม่อยากจะข้ามไปหรอกอันนี้น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ขออนุญาตนะเอ๊ะนะ
ค่ะ
เป็นหญิงสาวอายุ18 ปีเนี่ยน้องไบรท์ ร้องเรียนว่า ชายหนุ่มที่คบหาดูใจกันก็คือนายปรีชา ผู้เสียหายอายุ18นะ เป็นกรณีที่นายปรีชาหรือนายชาอายุ32แฟนหนุ่มซึ่งพิการแขนขาด แล้วขาเนี่ยเดินกระโผกกระเพก นี่ หญิงสาวอายุ18มาร้องกับคุณกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชว่าแฟนหนุ่มพิการแขนขาดขากระโผกกระเพก เธอเนี่ยอยู่กิน อาศัยบ้านนายปรีชาคบหากันประมาณ2 เดือน แต่ปรากฏว่าถูกกระทำเหมือนเป็นคนใช้ ต้องคอยจัดหาอาหารให้ทุกมื้อ และเป็นเหมือนพยาบาลต้องคอยดูแล24 ชั่วโมง แม้กระทั่งการเอาปัสสาวะในโถนในกระโถนไปเททิ้ง ทั้งที่ความจริงเขาก็เดินได้นะเพียงแต่กระโผกกระเพก
อืม
แต่ต้องดูแลขนาดนี้แล้วช่วงหลังเธอยอมรับอายุ18เนี่ยรู้สึกเหนื่อยที่ต้องทำทุกอย่างคนเดียว ประกอบกับไอ้ที่สำคัญมากๆฟังเส้นสุดท้าย ฝ่ายชายอายุ32ซึ่งพิการเนี่ย ไม่ยอมให้เธอไปไหนมาไหน คือเกรงว่าเธอจะไปมีคนอื่น เธอจึงตัดสินใจเริ่มถอยห่างอยากจะเลิกคบ ไม่คิดว่าฝ่ายชาย จะเอาน้ำกรดมาสาด เอาน้ำกรดมาสาด ท่านผู้ชม เหมือนอยากจะให้เธอเสียโฉม ไม่ต้องการให้เธอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใคร นี่มีอาการแสบมีบาดแผลผุพองตามเนื้อตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่ของน้องคือแม่ของหญิงอายุ18เนี่ยเป็นคนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ายังไงนะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยทราบจากลูกสาวว่าไปคบกับผู้ชายพิการคนนี้แล้วลูกมักจะถูกผู้ชายคนนี้บังคับให้ดื่มน้ำกระท่อมค่ะคือเชื่อว่าลูกสาวเนี่ยติดฝ่ายชายเพราะเหตุนี้แหละเพราะว่าจะต้องกินน้ำกระท่อมระยะหลังเนี่ยเริ่มมีปากเสียงฝ่ายชายมีอาการหึงหวงรุนแรงไม่ยอมให้ลูกสาวคุณแม่ไปไหนมาไหนกลัวจะนอกใจไปมีคนอื่นก็เริ่มรู้สึกอึดอัดทนไม่ไหวขอเลิกราออกมาจากบ้านฝ่ายชาย
แล้ววันเกิดเหตุมันยังไง
ตัวคุณแม่กับลูกอีก2คนนั่งทานข้าวอยู่หน้าบ้านจู่ๆนายปรีชาชายพิการเดินกระโผกกระเพกเข้ามาแล้วถือแก้วน้ำมาด้วยพยายามจะมาง้อขอคืนดีลูกสาวแต่ลูกสาวบอกไม่อยากจะกลับไปคบแล้วขอเลิก
ปรากฏว่า
ปรีชาไม่พอใจแล้วในแก้วนั้นคือน้ำกรดค่ะสาดเข้ามาเลยแล้วมันโดนทุกคนได้รับบาดเจ็บตามเนื้อตามตัวมีแผลพุพอง
ลูกสาวน้องอายุ18ไปยังไง
โดนที่ลำคอค่ะพูดไม่ได้เลยนะคะตอนที่โดนนะคะ แล้วหลังเกิดเหตุครอบครัวฝ่ายชายพยายามจะขอไกล่เกลี่ยไม่ให้ดำเนินคดีให้เงินมา 1,500 ให้เงินมา
ฮะ
1,500 เป็นค่ารักษาพยาบาล คุณแม่บอกไม่ใช่แล้วต้องร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้คุณกันถัดก็พาไปร้องตำรวจ พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอเมื่อวานนี้ ท่านรับเรื่องในฐานะโฆษกตร.แล้วก็ตรวจสอบไปที่โรงพักวิเชียรบุรีที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ได้ข้อความว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาแล้ว กระทำการทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้ถูกทำร้ายได้รับอันตรายสาหัส และกระทำโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ระวังโทษตามกฎหมายเบื้องต้นเนี่ย6 เดือนถึง10 ปี อยากจะบอกกับผู้เสียหายว่าคดีนี้ทำตรงไปตรงมา อันนี้ท่านพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอบอกอย่างนั้น ขณะที่ในส่วนของนายปรีชาหรือนายชาผู้ก่อเหตุซึ่งแขนด้วนข้างหนึ่งแล้วเดินกระโผกกระเพก ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ชี้แจงว่าไม่จริงอย่างที่เขาไปร้อง
ไอ้ที่ว่าเป็นน้ำกรดแล้วเอาไปสาดเนี่ยมันเป็นแค่โซดาไฟ แล้วก็บอก
ฮะ
แค่โซดาไฟไม่ใช่น้ำกรด
แล้วไปสาดทำไม
แล้วเขาบอกแล้วฝ่ายหญิงให้ข่าวอ่ะไม่จริงนะที่บอกคบหากัน2 เดือนนี่อยู่กันมา5 เดือนแล้ว
ไม่ใช่สาระสำคัญ2 เดือนหรือ5 เดือนไปสาดได้ยังไงแล้วไงต่อ
ไม่เคยใช้เขานะแบบคนใช้หรือเป็นทาสเนี่ยผมก็ไม่เคย
แต่ปมเหตุ
เกิดจากฝ่ายหญิงอ่ะไปมีแฟนใหม่และขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเย้ยถึงผมจะเป็นคนพิการแต่ผมก็มีศักดิ์ศรีโมโหเลยเอาโซดาไฟไปสาด
แล้วเขาอายุ18เองนะ เดี๋ยวย้อนกลับไปฟังเสียงแม่ของผู้เสียหายไหม
คือแม่เขามากับพี่สาวมาเขามาต่อรองค่ะว่าจะเอายังไงและอีกอย่างหนึ่งน่ะเงินเยียวยาน่ะ ช่วยแค่1,500งั้นก็เอาคืนมาทำไมซื้อกับข้าวมา
คือเขาให้1,500
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้เขาบอกว่า1,500น่ะ ถ้างั้นก็เอาคืนมาคืนมาเอาเงินของกูคืนมากูจะไม่เยียวยาสักบาททั้งแม่ทั้งลูกเขาคุยกันอย่างนี้จะไม่ได้ไม่อยากได้ค่ะเพราะว่าเราอยากเอาผิดคนคนนี้กลัวไปทำกับคนอื่นอีก
จ้ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม ขอให้น้องหายไวๆ จะไก่เกลี่ย1,500เหรอ บ้าเปล่า โซดาไฟมันก็น้ำกรดนี่แหละ
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชม คือเห็นพวกนี้เราขึ้นจริงๆนะ เห็นกับตัว ใจเขาอยู่กับเราแล้วถึงเวลาเขาจะเลิกร้างจะด้วยเหตุอะไรก็ตามที อาจจะให้เขาเสียโฉมเหรอ แล้วเขาจะอยู่กับเราเหรอ ท่านผู้ชม ดูกันต่ออีก